ครับผม ตอนนี้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวต้นไม้สวยงามนะครับ ที่เรามีอยู่ณขนาดนี้ฮะ ไม้ประดับประดาทั้งหลายครับ ทั้ง rare item ทั้งมีราคาทั้งราคาตกนะครับ แล้วมาเริ่มจากนี่เลยครับ ตอนนี้กำลังมาแรงครับ นารานพรัตน์ ป้ายสวยจัดๆเลยครับ ตอนนี้ก็ขายอยู่ในราคา 350 บาท นี่ครับนี่หนุมานประสานกายจากต้นหลักหมื่น ตอนนี้เราขายอยู่ 250 นี่พญาดำรงต้นละ 120 ครับ พรเจ้าสัว เนี่ยพญาดำรงนี่เมืองเกาะเกร็ดด่างสวย เมืองเกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ด ชายชน พระนคร นี่ เล็บมังกรครับต้นนี้เล็บมังกร